อ้าว สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ช่างป้อมทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างป้อมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมา เสนอ ตัวงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัดจารบีนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ การทำงานก็เหมือนกับตัว สีน้ำเงินที่ช่างป้อมลงไปแหละครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ จะเล่นสีสันหน่อยนะครับ ฝาบนนี้ เรา สามารถเปิด ดูเฟืองได้นะครับ หรือว่าในการทาจารบีนี่จะเป็นหัวอัดนะครับ ก็จะทำสีสัน ให้แบบสวยๆขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับก็ขนาด นี่ครับ ขนาดตัวเกียร์นะครับ นี่ครับ ก็การทำงานก็แค่เดินหน้าถอยหลังนะครับ ที่เหลือ ลูกค้าซื้อไปก็ไปประยุกต์เอาเองว่า จะไปใส่เครื่องอเนกประสงค์หรือเครื่องมอเตอร์ไซค์เอาก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น คันเกียร์ขั้นพื้นฐานนะครับ ที่เหลือลูกค้าก็ไปดัดแปลงทำตามโค้งงอดัดแปลงให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ ก็แค่นั้นเองครับ นี่ครับคือขนาด นะครับ ขนาดใช้งานนะครับ ขนาดของตัวเกียร์นะครับ ก็วันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ